ขายที่ดินแปลงสวยติดถนนใหญ่ เนื้อที่ สอง ไร่ สอง งาน เจ็ดสิบเก้า ตารางวานะครับ เป็นที่ถมแล้ว สำหรับที่แปลงนี้ครับ ติดถนนเส้นเศรษฐกิจถนนเชียงใหม่พร้าวนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ เป็นเส้นที่เชื่อมต่อไปทางสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ได้หลายทางเลยนะครับ แปลงนี้เจ้าของคิดอยู่นานเลยนะครับ กว่าจะตัดสินใจขายนะฮะ ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ตัดสินใจซื้อได้เหมาะสมเลยนะครับ ในโซนนี้นะฮะเป็นโซนอำเภอสันทรายนะครับ ซึ่งเป็นฝั่งที่เมืองกำลังจะขยายนะครับ เส้นนี้ด้วยความที่ว่ารถเยอะนะฮะเขาก็เลยขยายเป็นถนนคอนกรีตแบบสี่เลนนะครับ ซึ่งรองรับรถที่มาตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ได้เยอะพอสมควรนะครับ รูปที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ด้านหน้าติดถนน ด้านหลังติดลำรางสาธารณประโยชน์นะครับ ข้างเคียงก็ลายล้อมด้วยทุ่งนาเลยชุมชนมาหน่อยนะครับ สถานที่ใกล้เคียงต่างๆนะครับ จะเป็น ร้านกาแฟนะครับ แล้วก็น้ำตกนะฮะ รวมถึงพระธาตุด้วยนะครับคุณผู้ชม เหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจซื้อลงทุนนะครับ ทำพวกร้านอาหารร้านกาแฟต่างๆ หรือเป็นจุดแวะพักได้นะครับ หรือถ้าจะทำเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ โซนนี้ยังมีตลาดใหญ่ๆ เช่นตลาดเจดีย์แม่ครัว ตลาดแม่โจ้นะครับ และไม่ไกลก็จะเป็นเทศบาลแม่แฝกนะฮะ รวมถึงโรงพยาบาลสันทรายด้วยนะครับ ใช้เวลาเดินทางจากตัวเชียงใหม่นะครับ ไปประมาณ ยี่สิบ กว่านาที เมื่อเราวิ่งจากตัวเชียงใหม่นะครับ ผ่านตัวแม่โจ้ไปนะครับ เป็นถนนสี่เลนยาวจนถึงที่ดินเลยนะครับ ตัวที่ดินนั้นอยู่ฝั่งขาออกนะฮะคุณผู้ชม นอกเหนือจากนั้นนะครับ บริเวณโดยรอบยังเป็นโซนโรงงานอุตสาหกรรมสะอาดนะครับ อาจจะเป็นแหล่งรับซื้อพืชผลทางการเกษตรต่างๆได้นะครับ ถือว่าที่ดินแปลงนี้นั้นใช้ประโยชน์ได้หลากหลายเลยทีเดียว เมื่อเรายืนอยู่บนที่นะครับ นอกเหนือจากวิวทุ่งนาแล้วเรายังได้วิวภูเขาที่อยู่ฝั่งทิศตะวันออกของตัวที่ดินนะครับ สภาพพื้นที่นะครับ อันนี้ถมไว้นานแล้วนะครับ แล้วก็ในช่วงที่เขา ก่อสร้างถนนนะครับ ตรงนี้ยังเป็นพื้นที่ที่จอดรถพวก รถบดอัดต่างๆนะครับ ฉะนั้นสภาพพื้นที่นั้นแน่นพอสมควร คุณผู้ชมเข้ามาถึงปุ๊บนะฮะ สามารถสร้างได้เลยนะครับ ในส่วนของตัวที่นะฮะเขาจะถมสูงกว่าถนนนะครับ ตรงนี้อาจจะไม่ต้องถมเพิ่มแล้วนะครับคุณผู้ชม ระบบไฟฟ้าต่างๆนะครับเส้นนี้เป็น ไฟฟ้าแรงสูงนะครับ เราใช้งานได้หลากหลายเลย เหมาะสำหรับลงทุนซื้อเก็งกำไรหรือทำธุรกิจต่างๆถ้าหากว่าถนนเส้นนี้เสร็จนะครับราคาก็อาจจะขึ้นไปอีกนะฮะอันนี้อยู่ในช่วงที่กำลังก่อสร้างนะครับคุณผู้ชม ด้านหลังของเรานะครับยังเป็นอาคารโกดังนะครับเป็นโรงงานสะอาดนะฮะคุณผู้ชม ด้านท้ายสุดของที่ดินนะครับเป็นลำรางสาธารณประโยชน์มีน้ำตลอดนะฮะ ถ้าเราปรับเป็นพวกร้านกาแฟต่างๆก็ยังใช้สอยจาก ลำน้ำตรงนี้ได้ลำน้ำเส้นนี้ไหลมาจากเขื่อนนะครับคุณผู้ชม ถ้าหากสนใจนะครับนัดชมได้ทุกๆวันนะฮะติดต่อมาได้เลยนะครับตามเบอร์ด้านล่างนี้หรืออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆก็โทรหรือแอดไลน์ตามเบอร์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้น้องกันต้องกราบลาคุณผู้ชมทุกท่านแล้วนะครับสวัสดีครับ